สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมสาย 3.5 มิลของ TOT ตัวนี้นะครับ จะเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็นสายมีสลิงครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผม ตัวที่ใช้ในตัวเครื่องเชื่อมที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็น GSP-A3 นะครับ ก็จะมี holder สำหรับสายจุดห้า 3.5 มิลมานะครับ ตัวนี้ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่า <coughs> ตัว holder ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ สายใหญ่สุดก็ 3 มิลลิเมตรนะครับ ใช้กับ 3.5 มิลไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนง่ายมากครับ ก็แค่ใช้ตัวไขควงหกเหลี่ยมเล็กสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว holder 3.5 มิลนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัว holder ก่อนนะครับ ก็จะมีน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทำการคลายแล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม แล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปแทนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตกลับไปที่เดิมนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้สาย 3.5 มิลได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัว 3.5 มิลเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตล็อก แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะพร้อมสำหรับสาย 3.5 มิลนะครับ ครับผม ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ ปอกสาย ตัว 3.5 มิลนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ 3.5 มิลทั้งสองข้างนะครับ เชื่อมเข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้ ครับผม ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการใส่ตัว sleeve ก่อนนะครับ จะเป็น sleeve ตัวนี้นะครับ ทำการใส่เข้าไปก่อนได้เลยครับ แบบนี้นะครับ ก็ใส่มาไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับ ครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการปอกตัวแจ็คเก็ตสีดำนะครับ ตัวนี้ ปอกอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรถึง 3 เซนติเมตรนะครับ เราก็สามารถกะได้ครับ ก็กะระยะประมาณนี้ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ ครับ ปอกเสร็จเราก็จะเจอเส้นใยสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะใช้กรรไกร สำหรับตัดสายโดยเฉพาะนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจอตัวแจ็คเก็ตสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะทำการใช้ตัวร่องกลางของตัว stripper นะครับ ตัวนี้ วางไว้ที่ร่องกลางนะครับ โดยระยะที่เราจะปอกก็คือ 7 มิลลิเมตรถึง 1 เซนติเมตรนะครับ หรือว่ากะเอาก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ แบบนี้นะครับ ครับผมก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการขูดตัว coating สายไฟเบอร์ออกนะครับ โดยใช้ ร่องในสุดของตัว stripper นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการ ขูดออกนะครับ ขูดเสร็จแล้วเราก็จะทำการเช็ดด้วยทิชชู่สำหรับงานไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ ชุบด้วย แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ 96% ขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ เช็ดจนเสียงดังเอี๊ยดนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการตัดด้วยตัว cleaver นะครับ โดยการตัดนะครับ วางตัวแจ็คเก็ตสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ไว้ที่สเกลเลข 10 ของตัว cleaver นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ทำการ ตัดสายได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาวางที่ตัว เครื่องเชื่อมสายนะครับ ครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้อีกข้างหนึ่งนะครับเราก็จะทำการ ปอกสายสีดำเหมือนเดิมครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีสลิงครับ แล้วก็ทำการปอกตัวแจ็คเก็ตสีดำนะครับ ที่2เซนติเมตรครึ่งถึง3เซนนะครับประมาณนี้หรือว่าเรากะเอาก็ได้นะครับประมาณนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ เส้นใยสีเหลืองนะครับเราก็จะทำการตัดออกนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการปอกตัวแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน นะครับเหมือนเดิม กะระยะที่ประมาณ7มิลลิเมตรถึง10เซน10มิลลิเมตรนะครับหรือว่า1เซนติเมตรนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วเราก็เอาตัว stripper ร่องในสุดนะครับเพื่อขูดตัว coating ออกนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเช็ดด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับ แบบนี้นะครับเช็ดจนเสียงดังเอียดนะครับ ต่อไปเราก็ทำการตัดด้วย cleaver นะครับโดยสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ วางไว้ที่สเกลเลข10ของตัว cleaver นะครับ แบบนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็นำมาวางที่ตัวเครื่องเชื่อมสายนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยครับ เครื่องก็จะดึงสายมาเชื่อมให้อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วนะครับค่าลดจะอยู่ที่ 0.01 dB นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการอบ sleeve นะครับก็ดันตัว sleeve มาไว้ใกล้ๆก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดฝา แล้วก็เปิด holder ขึ้นทีละข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนตัว sleeve นะครับมาไว้ตรงกลางสาย ค่อยๆประคองมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้เลยแจ็คเก็ตสีดำมานิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการอบสลีปได้เลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทำการอบสลีปนะครับ จะมีไฟตัวสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ ครับผมไฟสีแดงตรงนี้ดับไปแล้วนะครับ ก็คือการอบสลีปสำเร็จนะครับ ก็เอาออกมานะครับ ก็จะมีตัวถาดวางสำหรับให้เย็นเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็ดูคร่าวๆก็ใช้ได้ครับผม ตัวอบสลีปเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดอบสลีปสำเร็จก็คือจะเป็นตัวนี้เป็นใสๆนะครับ ตัวพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการใส่ตัว protector อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ